กียรตินิยมอันดับสองแล้ววันนี้
เออยินดีด้วย
ส่งมาบอกว่า ได้อะไรนะคะพี่แก๊สเมื่อกี้
เงินที่ส่งมาใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเหมือนว่าโรงเรียนให้
โรงเรียนให้
เกียรตินิยม
เกียรตินิยมค่ะ
เพิ่งส่งมาเมื่อกี้เองค่ะ
ตัวเล็กเหรอตัวเล็กเหรอ
คนโตค่ะ คุณครูค่ะคุณครูใช่ค่ะแล้วก็คือตัวแบบเองคือมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เอาคุณครูอ๋อ
ตั้งแต่เล็กคือ ประจำเดือนมาตั้งแต่ อายุสิบสอง เป็นไข้ทับฤดูตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงเกือบถึงทุกวันนี้แต่ว่าพอมารู้จักหยงเหิง เป๋าดีขึ้นเอาถามว่าตอนนี้เป๋าเป็นยังไงบ้างคะจากคนเก่า
ก็ดีขึ้น
สวยขึ้นค่ะ
หนึ่งเป๋า
แข็งแรงขึ้น
เป๋าทานอ่าบาลานซ์เฮิร์บ จากที่กิน ใช่ค่ะ
เออบาลานซ์
เอ้ยเฮอร์บาลานซ์ เฮอร์บาลานซ์ก็คือก่อนที่จะมารู้จักเฮอร์บาลานซ์เนี่ยเป๋าประจำเดือนเป๋า หนูไม่แน่ใจว่ามันจะหมดหรือมันไม่หมดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ สามเดือนมา สามเดือนหยุดสามเดือนมาสามเดือนหยุดพอรู้จัก สามเดือนนะคะสามเดือนจริงๆมาทุกวัน แล้วก็ได้แบบนี้ค่ะ มันหายไปเลย หายไปประมาณสามกิโล แล้วก็อ่าได้ แล้วก็คือช่วงนั้นอ้วนขึ้นด้วยใช่ไหมคะตอนที่ยังไม่รู้จักอ่า
อืม
เขาเรียกอะไรคะเฮอร์บาลานซ์
ปวดตรงไหน
เฮอร์บาลานซ์เนี่ยค่ะคือก่อนที่จะรู้จักอะเป๋าอ้วนมากคือเป๋าอยากผอม
ปวดตรงไหนนะบอกน้องก่อนทาน
เป๋ากินกาแฟ
กระชับขึ้น
วันละ สี่ซอง ทุกวันด้วยความอยากผอม ไม่ใช่ค่ะสิ่งที่ได้มาคือปวดขา แล้วก็มาได้ครีมทิพย์ตอนนี้
ได้จะได้ค่ะ
วันนั้นบอกพี่บอว่ามันต้องหลุดแต่สุดท้ายวันนี้มันหลุดแล้วจริงๆค่ะหายสนิทมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะจบแล้วโอเค สุดยอดมากเลยค่ะโอเคครีมทิพย์อยู่นู่น
นี่หนูแจกไปหมดแล้วในตัวหนูไม่มีเลยแจกไปหมด
อ่า
เยี่ยม
วันนี้วันนี้ใครปวดตรงไหนนะคะทาตรงนั้นนะคะคือครีมที่ของเรานะคะ
ละกระชับไป
อัพไลน์ค่ะ
หมอตาเนี่ยขาหัก
อัพไลน์ค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ปวดอะไรเลยตรงไหนแต่หนูปวดหัวใจตรงนี้
ขา อ๋อได้เลยค่ะปวดหัวใจต้องอัดยงมือ
เพราะหนูอยากได้บารมีอ่ะ
ปวดตรงไหนหายตรงนั้นไง
ปวดได้ตรงไหนทาตรงนั้นอ่าแล้วก็ตัวนี้คือเป็นสมุนไพรนะคะที่ ทำไมเขาถึงเรียกครีมที่ปวดตรงไหนทาตรงนั้นนะคะเขาจดทะเบียนเป็น body lotion นะคะสังเกตเวลาทาไป
โทษนะคะหนูขออีกหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครีมทิพย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โทษนะคะ ขาหนูเนี่ยปกติก็คือมันเป็น
เป็นไรอ่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรคือมันเป็นเหมือนไฝแล้วมันหายไปแล้ว
จ้ะ
แล้วก็อยู่ดีมันก็กลับมา
อ๋อ
มันกลับมาเหมือนเป็นแผลเหมือนเดิม
เออ
ใช้ครีมดิทาทุกวันตอนนี้
แล้วมันเริ่มยุบใช่ไหม
หายแล้วค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะเสียงปรบมือให้ทีมทิพย์ด้วยค่ะโอเคค่ะ
ต้องต้องดูให้ให้ชัดๆนิดนึงมันจะแบบว่า
แล้วก็ แล้วก็สินค้าอีกตัวหนึ่งก็คือนอกจากจะมีหยงเหิงแล้วนะคะที่เราทำเป็นสินค้าหลักมีหยงเหิงแล้วก็มีหยงเหิงพี่สารหยิบกล่องหยงเหิงมาให้พี่ดาหน่อย
ก่อนมันเป็นแผล เปล่า กลับมา
ตัวนี้นะคะเดี๋ยวคุยให้ฟังก่อนตัวนี้คือ อ่านิ้วล็อกเราปวดตรงไหนอ่ะเข้าใจว่าปวดตรงไหนไหมคะ เข้าใจว่าปวดตรงไหนไหมคะมีปัญหาตรงไหนค่ะทาได้เลยไม่เกินห้าถึงสิบนาทีจะรู้สึกดีขึ้นวันนั้นเสียดายที่ไม่ได้เอาไปให้พี่ทำลองทาดูพี่ทำปวดแล้วลองดูสักพักแล้วก็เวลา
ยาหาได้
เวลาทาไปสักระยะหนึ่งนะพี่คำลอง
เหม็นเหรอ
เอามือพี่อะหลังมือให้พี่นีดมแล้วแรกเหมือนแรกเหมือนแรกกันดมนะคะมันจะเป็นกลิ่นฮอร์โมนของใครของมันนะคะ จะเป็นกลิ่นตัวของมันแต่ถ้าเราใช้ยาหม่องนะบางคนก็ใจปวดตามแข้งตามขาทายาหม่องทาร้อยคนร้อยยาหม่องร้อยคนนะแต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นตัวของใครของมันนะคะ เนี่ยตัวนี้บอกเลยเขาปรับฮอร์โมนแล้วก็ตัวหยงเหิมนี่คือก็ตัว อ่าเขาเรียกว่าหยงเหิงสกัดเข้มข้น เรากินหยงเหิมหนึ่งช็อตเล็กข้างในจะเป็นขวดเล็กๆอะค่ะแต่ในนี้มันจะมีทั้งหมดหกขวดหกช็อตอะค่ะ อ่าในนี้จะมีหกขวดเล็กๆเหมือนขวดแบนเหมือนขวดแบนนะคะหนึ่งขวดหนึ่งขวดเล็กๆเนี่ยเท่ากับเรากินหยงเหิงหนึ่งครึ่งขวดเล็กอะค่ะความเข้มข้นอะค่ะเข้มข้นมากเลยถ้าใครอ่าบางคนอ่าไม่ชอบรสหยงเหิงก็สามารถไปกินหยงเหิงได้แล้วก็ แล้วก็สำหรับสินค้าตัวถัดไปก็คือตัวเฮอร์บาลานซ์ ใครที่ไม่มีมดลูกบ้างคะ ใครที่ไม่มีมดลูกบ้างคะ
ไม่มี
ที่สำรวยมีมดลูก
ก็ไม่มี ก็ไม่มี
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงจะมีมดลูกค่ะ
นี่ไม่มี
อันนี้ไม่มีอันนั้นพี่ฮอร์พี่พี่มีฮอร์โมนไหม
มี
อ่านั่นแหละฮอร์โมนนะคะจะเป็นตัวบำรุงมดลูกโดยตรงเขาเรียกว่าเป็นตัวดีท็อกซ์มดลูกค่ะ
แล้วถ้าตัดแล้วทานได้ไหมคะ
ฮอร์โมนไงคะปรับฮอร์โมน
ทานได้
ทานได้ค่ะปรับฮอร์โมนเขาปรับฮอร์โมนค่ะอ่าเห็นไหมคะผู้หญิงปัญหาผู้หญิงจะมีพวกตกขาวช่องคลอดเรามันจะหลวมบางคนอ่ะอายุเยอะมันมันมันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งานไม่ใช่งานนะคะมันเกี่ยวกับว่าเราอายุเยอะมันจะหลวมช่วงล่างมันจะหลวมอ่ะหลวมเวลาเราพูดเสียงดังเยอะกระปิดบางครั้งพูดเสียงดังอ่ะ
ทานได้
ลาดเลยบางคนก็มีเนาะหูรูดมันหลวมอะค่ะเขาจะช่วยเรื่องนี้แล้วก็หย่อนยานพวกนี้ช่วยเต่งตึงอะเรื่องเหนียงเอ่ยเรื่องตีนปูตีนกาตีนเป็ดช่วยได้หมดนะคะแล้วก็จะทำให้มดลูกเราสะอาดแล้วบางคนนะคะที่มีลูกสาวที่คลอดลูกอะค่ะเขาจะไปช่วยเรื่องขับน้ำคาวปลา จะทำให้มดลูกเราสะอาดจริงๆผู้หญิงทุกคนนะคะสมควรจะกินเฮอร์บาลานซ์นะเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลาเรามีการขับถ่ายหรืออะไรพวกนี้เวลาเราปัสสาวะหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนมีเพศสัมพันธ์หรือผู้หญิงที่ไม่มีสามีเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกตกขาวอะไรพวกนี้ค่ะบางคนไม่เข้าใจว่าฟิตเฟิร์มเพื่ออะไรว่าฉันไม่มีสามีไม่ใช่นะเกี่ยวกับเรื่องมดลูกเกี่ยวกับหูรูดหย่อนยานหลวมแล้วก็ตกขาวอ่าเคยสังเกตได้ไหมคะนั่งอยู่ดีทำไมได้กลิ่นตัวเองอะค่ะถ้าเป็นอีสานที่เรียกว่ากลิ่นลานมันแต่ถ้าเป็นแถวบ้านเราก็เรียกกลิ่นปลาเค็มอะค่ะสังเกตไหมคะถ้ากินหยงอ่าถ้ากินเฮอร์บาลานนะคะสองกล่องนะคะสองกล่องกล้าการันตีเลยกลิ่นตัวจะหอม กลิ่นตัวจะหอมตีนกาตีนปูไม่มีคือลดเรื่องพวกหย่อนยานนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงอะมีมีกลิ่นน้องไม่ดีนะคะ เขาเรียกกลิ่นลานมันกลิ่นลานกลิ่นปลาเค็มอย่างเงี้ยเขาเรียกกลิ่นตัวเองกลิ่นน้องอะถ้าเวลาเรากินตัวนี้เข้าไปกลิ่นตัวจะหอม บางคนสูงวัยไม่มีกลิ่นตัวนะบางคนสูงวัยอายุหกสิบขึ้นเจ็ดสิบบางคนยังไม่มีกลิ่นตัวถ้ากินตัวนี้จะทำให้กลิ่นตัวหอมดีไหมคะ สังเกตนะถ้าใครที่มีกลิ่นลานมันกลิ่นปลาเค็มไปสังเกตดูได้เลยกลับมากินเฮอร์บาลานนะคะสองกล่องกากล้าการันตีเลยว่าหอมแน่นอน อันนี้คือเรื่องจริงนะเราเป็นผู้หญิงเราไม่อายเนาะเพราะเราพูดในเชิงสุขาลักษณะนะคะเราพูดเชิงวิชาการเราไม่ได้พูดทะลึ่งนะ น้องใครหอมน้องใครเหม็นรู้ดีแก่ตัวกินซะเพราะว่าวันนี้บางคนก็ไม่รู้หรอกเราก็ไม่รู้ไม่ต้องมาบอกพี่นะรู้ว่าตัวเองมีกลิ่นก็ไปกินซะโอเคไหมคะ